สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้เราก็อยู่ดาดฟ้าเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เราอยู่ดาดฟ้าคือเก่านะครับ ที่เราเหลียวเห็นอยู่ข้างหน้านี้เป็นเอ่อตลาดอ่อนนุชนะครับเนาะ เพื่อนเก่าๆน่าจะรู้นะครับ ตลาดอ่อนนุชครับผม ไปเราไปข้างหน้ากันดีกว่าเนาะ ทักทายกันยามเย็นครับผม ทักทายกันยามมื้อแลง ตาเว็นตกดินแล้วอากาศเริ่มเย็นซอยๆนะครับ ตาเว็นตกดินใหม่ๆครับผม อากาศกำลังสิดีครับตอนนี้ อากาศกำลังเย็น กำลังเย็น มีลมเบาๆนะครับ ลมก็บ่ ลมก็บ่แรงคือตอนยามกลางวันเนาะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนเก่านะครับ ทักทายเพื่อนใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนเก่าที่เข้ามาทักทายกันเนาะครับเนาะ หรือว่าเฮ็ดงานเนาะครับ ก็เลยเอ่อคลิปวิดีโอก็อยู่แต่หม้องเฮ็ดงานนะครับ แล้วก็ไลฟ์สดก็ไลฟ์อยู่แต่หม้องเฮ็ดงานเนาะครับ บ่ได้ไปไสจักเทื่อ ถ้ามีโอกาสไปเอ่อต่างจังหวัดไปไสก็สิได้มีเอ่อแนวใหม่ๆเข้ามาในช่องให้เพื่อนๆอัปเดตให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะครับเนาะ แต่ก็บ่ได้ไปไสจักเทื่อครับผม มันกลับหน้าบ่ได้เนาะผมลืมหัวใจไปเลยครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ ตอนนี้รถบ่ทันได้หลายนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้รถยังไม่เยอะนะครับ ตอนนี้รถยังไม่เยอะ การจราจรยังไปได้เรื่อยๆนะครับผม ทักทายสบายดี ทักทายกันยามมื้อแลงนะครับ ทักทายกันวันละนิดจิตแจ่มใสครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ โดยการเบิ่งเอ่อคลิปสั้นแล้วก็วิดีโอแล้วก็ไลฟ์สดนะครับ จะอยู่เอ่อตอนไลฟ์สดหรือว่าย้อนหลังก็ขอขอบคุณหลายๆครับผม ขอบพระคุณมากๆครับ มื้อนี้ก็ถ้าผู้ใดกำลังเลิกงานก็ขอให้เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะครับ แล้วก็ผู้ใดเฮ็ด โอ ที ก็ขอให้มีความสุขกับการเฮ็ดงานเนาะครับเนาะ ทักทายสบายดีครับผม วันนี้เราคุยกัน พบกันวันนี้จิตแจ่มใสนะครับเนาะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขมากๆครับผม ขอให้ทุกคนมีความสุข อ่า วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ